โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมก่อตั้งตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนได้เข้าสู่โครงการหลายๆโครงการผ่านเกณฑ์การประเมินหลายๆโครงการหลายๆเกณฑ์นะครับอาทิตั้งแต่เรื่องของ การเข้าสู่ความเป็น เข้าอยู่ในโครงการของโรงเรียนมาตรฐานสากลซึ่งเป็นหนึ่งใน ห้าร้อย โรงเรียนทั่วประเทศโครงการที่สองก็คือเข้าสู่โครงการของโรงเรียนส่งเสริม ห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อันนี้เป็นหนึ่งในสองร้อยเจ็ดโรงเรียนทั่วประเทศเราผ่านการประเมินอยู่ในระดับที่ดีสพฐกำหนดโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมเป็นโรงเรียนยอดนิยมเป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันเข้าเรียนต่อสูงมากเป็นหนึ่งในสองร้อยแปดสิบโรงเรียนทั่วประเทศ
มีศักยภาพในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรีกีฬาและวิชาการนะครับ
ศิษย์ทุกรุ่นที่จบไปประสบความสำเร็จแทบทุกคนครับ
แต่ละปีเราจะมีแผนงานที่จะสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนจัดทำเป็นปฏิทินการปฏิบัติงานเพื่อเสนอให้โรงเรียนแนวทางที่เราจะทำเนี่ยเห็นชอบไหมคณะกรรมการเราก็จะนำความเห็นชอบของโรงเรียนนั้นมามาดำเนินการต่อไปสมาคมเป็นสะพานที่จะเชื่อมโยงโรงเรียนให้เข้ากับศิษย์เก่า
แผนงานมาจากไหนแผนงานก็มาจากความต้องการของโรงเรียนเพื่อการพัฒนาเนื่องจากโรงเรียนขาดปัจจัยที่เพียงพอเรามีศิษย์เก่าอยู่ถึง สามหมื่น กว่าคน
เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกคนนะครับได้มาช่วยกัน
สมาคมศิษย์เก่าหล่มสักวิทยาคมได้เปิดบัญชีไว้สามบัญชีค่ะ
บัญชีที่หนึ่งมีรายได้มาจากค่าลงทะเบียนของสมาชิกบัญชีที่สองบัญชีพัฒนาเพื่อการศึกษามีรายได้จากการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาปีละหนึ่งครั้งบัญชีที่สามบัญชีสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา
เพื่อใช้บริหารสถานีวิทยุค่ะ
ทางสมาคมจะปิดบัญชีทุกเดือน ทุกสิ้นปีเพื่อความโปร่งใสของสมาคมค่ะ
ผมได้มาสัมผัสเห็นถึงความมุ่งมั่นของคณะกรรมการและความโปร่งใส
มีการทำงานด้วยการเอาใจใส่ดูแลติดตามผลงานการทำงานนี้ด้วยความโปร่งใสทำเพื่อชาวหล่มสักด้วยกัน ทั้งนั้นน่ะ
สมาคมได้ให้การสนับสนุนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้อย่างมากมายเช่นสนับสนุนสมทบซื้อรถยนต์ส่วนกลางสนับสนุน ไอ ซี ที School จัดตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาห้องสมุดเป็นระบบ e-library
ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความส่งเสริมสนับสนุนจากองค์กรหน่วยงานตลอดไปครับ
ขอบคุณทางด้านสมาคมนะครับที่ได้มอบทุนกีฬาให้กับผม
เป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้ดิฉันมีการศึกษาที่ดียิ่งขึ้น
หนูจะตั้งใจเรียนต่อไป
นำไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ